ประมาณนี้แหละ
อื้อหือ แหม
กินกุ้งต้องกินเป็นโต เพราะฉะนั้นบ่แม่นกินกุ้ง
เตาที่บ้านเรา เปิดดูยัง
ดูพริกเรา ดูหมูเรา
จะสับลวกตามระบบ เรียบร้อย
กำลังย่าง มากินหมูกระทะนำกันเพื่อนๆ หมูเฮาที่ย่างมา ประมาณนี้แหละ
อื้อหือ แหม เอาตาย
ระเบิด
อยู่ไม่ได้ละ
เจ็บแล้วพี่
มันสุกแล้วไง
เอา กุ้ง กินกุ้งต้องกินเป็นโต เพราะฉะนั้นบ่แม่นกินกุ้ง
เตาที่บ้านเราไม่แรงแบบนี้นะ มันค่อยๆ ไฟค่อยๆ แรงค่อยๆ นั่น สม่ำเสมอดีจังเลยนะ
หมดละน้ำจิ้ม กินจนไม่เหลือ อายกุ้งยังอยู่ นัวขนาด โอ้ สมมันอยากกุ้งเลย มันกินอยู่ผู้เดียวเนี่ย <laughs> เหรอ บ่เอากุ้งนำอะ อยากกุ้งอะ อร่อยอยู่บ่กุ้ง
ไม่